ผสมกัน
อร่อยไหมครับ
อร่อยด้วย
อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยไหมครับ ไหนไหนทำท่าอร่อยก่อน
กัน เอาไปกินเป็นไป
ทุกคนเรามากินเฟรนช์ฟราย
นี่หนูเอากิน
มายองเนส
กิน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 แล้วว้าว
ทำทำมือหน่อย
เรามี กินตรงนี้ก็กินตรงนี้
อย่าลืมนะเอากลับบ้านด้วยนะ
ขอบคุณครับหรือยัง
ครับอันนี้อันนี้อันนี้ไม่มีอันนี้โชว์เฉยๆ
น้องคอปเตอร์ขอบคุณครับพี่หรือยัง
ไม่มีไม่มีอันนี้มี
ได้ของขวัญกลับบ้านด้วย
เดียวเหรอเขาอย่างนี้ใช่ไหม
ไปแกะที่บ้าน
ไหนขอพี่เขย่าอีกที
พี่พิวคิดว่าอะไร
มีมีอันนี้มี
ให้เดาให้เดา
ไหนพี่
นี่ขยงมีไหม
อันนี้มีมี
ก็มีเหมือนกันขยงมันก็มีเหมือนกัน
อย่าเพิ่งแกะต้องมาแกะที่บ้านถ้าเกิดแกะที่
เนี่ยเนี่ยขยงก็มีเหมือนกัน
<laughs>